สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับชุดตัวต่อ Early Education Set ค่ะ ซึ่งเป็นสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับการประกอบเป็นหุ่นยนต์หรืออุปกรณ์ต่างๆ และการเขียนโปรแกรมสำหรับเด็กนั่นเองค่ะ โดยจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกลไกการเคลื่อนที่ ข้อต่อ คาน เฟือง และมอเตอร์ จากการประกอบตัวต่อเนี่ยให้เป็นหุ่นยนต์หรืออุปกรณ์ต่างๆทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดความเข้าใจและมีความสนใจเกี่ยวกับการสร้างและประกอบหุ่นยนต์ ซึ่งในบทเรียนของเรานะคะ จะอ้างอิงอุปกรณ์เนี่ยมาจากอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันของเราเลยนะคะ อย่างเช่น อุปกรณ์หยิบจับ กล่องดนตรีหรือว่ารถ นอกจากนี้นะคะยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม ซึ่งเป็นทักษะที่มีความต้องการในศตวรรษที่ 21 โดยเด็กๆนะคะจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม ทำให้เราเนี่ยสามารถสั่งการอุปกรณ์หรือหุ่นยนต์ของเราให้เป็นไปตามคำสั่งโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมาได้ การเขียนโปรแกรมในชุดตัวต่อ Early Education Set นะคะ จะเป็นการเขียนโปรแกรมในรูปแบบไอคอน ซึ่งเป็นรูปแบบที่เป็นพื้นฐานและง่ายที่สุดสำหรับเด็กค่ะ เนื่องจากไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับไวยากรณ์ทางภาษาคอมพิวเตอร์ แค่ลากไอคอนมาวางในพื้นที่วางคำสั่ง ก็สามารถเขียนโปรแกรมได้แล้วค่ะ อุปกรณ์ในชุดประกอบด้วยแผงวงจร Studuino ของ Artec กล่องแบตเตอรี่จะใช้ถ่าน AA 3 ก้อน แนะนำให้ใช้เป็นถ่านรีชาร์จนะคะ เพราะว่าจะใช้งานได้นานกว่า แล้วก็สายตรงนี้สามารถถอดออกได้ มอเตอร์ DC 2 ตัว สาย USB ไฟ LED สีน้ำเงิน ไฟ LED สีแดง ลำโพง สายต่อเซ็นเซอร์ 3 เส้น ในกล่องคือตัวต่อทั้งหมด 89 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ถอดตัวต่อเพื่อทุ่นแรงในการดึงตัวต่อออกจากกัน อุปกรณ์ของเราจะบรรจุอยู่ในถุงพลาสติก แล้วก็บรรจุลงกล่องพลาสติกอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คือเราแกะออกมาจากถุงเพื่อให้ทุกคนเห็นชิ้นส่วนอุปกรณ์ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ โดยในชุดนะคะจะมีคู่มือภาษาอังกฤษมอบให้ ประกอบด้วย 2 องค์ประกอบที่มีความเชื่อมโยงกันนะคะ 1 ก็คือการสร้างตัวต่อด้วย Artec Block และ 2 การเขียนโปรแกรมรูปแบบไอคอน เดี๋ยวเรามาดูคู่มือในส่วนแรกกันก่อนนะคะ ก็คือการสร้างหุ่นยนต์ด้วย Artec Block จะแบ่งเป็น 3 เล่มนะคะ โดยคู่มือในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการประกอบตัวต่อเข้าด้วยกันเป็นหุ่นยนต์หรืออุปกรณ์ต่างๆตามจินตนาการ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบพื้นฐานของมอเตอร์ หรือโครงสร้างทางกล เช่น เฟือง ข้อต่อ เพลา โดยจะยังไม่มีการเขียนโปรแกรมเข้ามาเกี่ยวข้อง หลังจากเราได้เรียนรู้กลไกทางกลขั้นพื้นฐานกันไปแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อยอดทำให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยขยับหรือแสดงผลตามคำสั่งโปรแกรม โดยการเขียนโปรแกรมในรูปแบบไอคอน หรือ Icon Programming นั่นเอง โดยคู่มือนะคะจะมีด้วยกัน 3 เล่มเช่นกันค่ะ ในคู่มือจะเป็นการประกอบหุ่นยนต์ หรืออุปกรณ์ และนำหุ่นยนต์หรืออุปกรณ์นั้น มาทำให้ขยับ เคลื่อนไหว หรือแสดงผลตามคำสั่งโปรแกรม ที่ป้อนเข้าสู่ตัวแผงวงจรสตูดิโนเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมขั้นพื้นฐาน และในบางบทเรียนของเรานะคะ ก็จะมีแผนที่เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้ทดลองเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมของตนเองด้วยนะคะ และพิเศษสุดๆสำหรับร้าน Sci for Kids ของเรานะคะ ก็คือทุกคนจะได้คู่มือภาษาอังกฤษการเขียนโปรแกรมแบบบล็อกไปเพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็คือจะได้ทั้งการเขียนโปรแกรมแบบไอคอน และการเขียนโปรแกรมแบบบล็อก ซึ่งการเขียนโปรแกรมแบบบล็อกเนี่ยจะมีความยากขึ้นมากว่าไอคอนนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็เหมาะสมสำหรับเด็กๆเช่นกัน เพราะว่าเป็นการลากและวางบล็อกคำสั่งลงในพื้นที่วางคำสั่ง โดยการเขียนโปรแกรมแบบทั้งไอคอนและแบบบล็อก จะมีบทเรียนเหมือนกันนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมของเด็กๆทั้งสองรูปแบบ ซึ่งตัวซอฟต์แวร์การเขียนโปรแกรม สามารถดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์ของทาง Artec ได้โดยตรง รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Windows Mac Raspberry Pi และ Chromebook เป็นสื่อที่เด็กสามารถเรียนรู้ได้ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน สำหรับการเขียนโปรแกรมแบบไอคอน ให้คลิกตรงกรอบสีเทาของซอฟต์แวร์ ตามระบบปฏิบัติการเลยนะคะ ส่วนการเขียนโปรแกรมแบบบล็อก ให้ทุกคนสังเกตด้านล่างของกรอบสีเทา จะสังเกตเห็นคำว่า here ให้ทุกคนคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครอยากใช้งานแบบออนไลน์ก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยจะเขียนโปรแกรมได้ในรูปแบบบล็อก อีกหนึ่งอย่างที่ต้องดาวน์โหลดและติดตั้ง ก็คือ USB Driver เพื่อให้สามารถเชื่อมต่อระหว่างแผงวงจร Studio กับคอมพิวเตอร์ของเราได้ ซึ่งทางเว็บไซต์ของ Artec ก็มีคู่มือแนะนำต่างๆ แขวนไว้นะคะ ทุกคนสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ศึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ พิเศษสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ หากท่านใดสนใจชุดตัวต่อประกอบ และเขียนโปรแกรมกลไกหุ่นยนต์ระดับเริ่มต้น หรือ ArtecRobo EarlyEducation Set สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ description box ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย